ถ้าทุกคนหาข้อมูลเที่ยวญี่ปุ่นอยู่บ่อยๆ น่าจะเห็นข่าวนี้ผ่านตากันมาบ้าง ใช่ เราอยู่ที่ Kamikochi ในวันนรกนี่แหละ สวัสดีนี่ช่อง Away From Home ทริปเนี้ยเราจะเดินจาก Kamikochi ฝ่าพายุขึ้นพิชิต Japan Alps ในวันที่ Northern Japan Alps ถูกแทนด้วยห่าฝน ท้องฟ้าสีครามถูกแทนด้วยหมอกขาว ในวันที่ธรรมชาติไม่ใจดีกับเรา
This way
แต่มันก็เป็นวันที่เราเลือกที่จะสู้
or this way?
บนเส้นทางกว่า สามสิบ กิโลเมตร เดินร่วม สิบห้า ชั่วโมง นี่น่าจะเป็น Kamikochi ในแบบที่ไม่เคยมีใครพูดถึงมาก่อน มา ตามสูตรของการเดินทาง เราต้องเริ่มกันด้วยความบันเทิงอยู่แล้ว เรื่องของการเดินทางเราขอไม่ลง detail อะไรมาก เพราะมีคนเขาทำไว้กันจนปลุหมดแล้วนะ เล่าคร่าวๆอ่ะคือเราจะนั่งรถไฟสายชูโอ Limited Express จาก Shinjuku ไปเมือง matsumoto กินดื่มแล้วก็นอน นอนตื่นมาแล้วก็ดื่ม ทำวนไปกว่า สาม ชั่วโมง แล้วก็มาถึง matsumoto ถึงไวอย่างกระตัดต่อ วันแรกที่ matsumoto อ่ะจะเป็น อี พี ที่เราพาไปซื้อกระเป๋าใหม่ที่ร้านเลชัวนะ ใครยังไม่ได้ดูอ่ะเดี๋ยวไปดูกันได้ แล้วก็จะเป็นการฟาร์มไอเทมฟื้นพลังต่างๆ ที่จะใช้ในวันพรุ่งนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่สุดสำหรับเราก็คือ Energy Gel เราตื่นกันตั้งแต่ตีสี่เพื่อที่จะไป kamikochi ตรงเนี้ยขอใช้เวลาลงรายละเอียดให้นิดนึงนะ เราอะเอาสัมภาระที่ไม่ได้ใช้ใส่กระเป๋าเดินทางไปเก็บไว้ที่ล็อกเกอร์ที่สถานี matsumoto จริงๆแล้วที่ kamikochi ก็มีจุดฝากกระเป๋านะ แต่มันแพง
Please place your baggage into a locker. Please select the locker in which you have placed your baggage. Please insert the usage fee.
ที่ล็อกเกอร์นี้ตู้ใหญ่สุดราคาแค่คืนละ หนึ่งพัน เยน บวกกับค่าธรรมเนียมอีก หนึ่งพัน เยน ก็เป็นแค่ สองพัน เยน ยัดกระเป๋าได้สองใบ เราว่าเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดละ แล้วเราก็จะเดินไปขึ้นรถกันที่ matsumoto Bus Terminal ที่อยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟ
Bus Terminal ตรงนู้น
ปกติอะเวลาคนจะไป kamikochi เขาจะนั่งรถไฟไปลงที่สถานีชินชิมะชิมะใช่ป่ะ แล้วก็ต่อรถบัสเข้า kamikochi แต่เราจะขอแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกนะ ที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย คือเราจะนั่งรถบัสจากที่เนี่ยตรงไปที่ kamikochi เลย นี่คือ National Park Liner matsumoto kamikochi ข้อดีก็คือเราไม่ต้องนั่งรถไฟไปต่อรถบัส เราจะนั่งจาก matsumoto กันยาวๆไปเลย ข้อเสียคือ National Park Liner คันนี้มีแค่วันละสองรอบเท่านั้นนะ ก็คือตีห้าครึ่งแล้วก็สิบโมงสิบห้า และต้องจองออนไลน์เท่านั้น ย้ำเลยนะ ต้องจองออนไลน์เท่านั้น Walk in มาซื้อไม่ได้เด้อ นั่นก็เป็นเหตุผลที่เราต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็แล้วแต่ plan ใคร plan มันนะ เลือกให้เหมาะสมกับ plan เดินทางของตัวเองแล้วกัน
確認しますので乗車券を。
พอรถมาเราก็เอาอีเมลยืนยันการจองให้เจ้าหน้าที่ดูแล้วก็ขึ้นรถได้เลย ระหว่างทางกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งอ่ะเรามาทำความรู้จัก Kamikochi กันสักเล็กน้อยนะเผื่อใครที่ดูอยู่ยังไม่รู้จัก Kamikochi คือเส้น hiking กลางหุบเขาที่ล้อมรอบด้วย Northern Japan Alps ที่เราจะได้เดินเลียบแม่น้ำอาซุสะ ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติชูบุซังกาคุ จังหวัด nagano เมือง matsumoto โดยทั้ง route เนี่ยจะมีความยาว สิบ กว่ากิโลเมตรเลยนะ แล้วก็จะมีจุดท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย โดยทั่วไปแล้วคนเขาก็จะลงรถที่ Kamikochi Bus Terminal ช่วงสายๆ แล้วก็เดินเที่ยวเป็น hiking ระยะสั้น ซึ่งอยู่ใน scope แผนที่ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่แหละ one day trip บ้างค้างคืนกันที่นี่บ้าง ชิลๆอะแหละ แต่ plan ของเราอ่ะคือเราจะเดิน full route เลยนะ เราก็เลยจะลงรถบัสที่บึงไทโช แล้วก็เดินลากยาวไปถึงโยโคโอะซันโซ แล้วขึ้นพิชิตหนึ่งในยอดของ Japan Alps ก็คือยอดเขาโชกาทาเกะภายในวันเดียว นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมอ่ะเราถึงต้องเลือกรถบัสรอบตีห้าครึ่ง จะพูดให้ถูกนี่ก็คือแผน A แหละ แต่เราก็ต้องเปลี่ยนแผนนะ เพราะสภาพอากาศวันนี้มันไม่น่าไว้ใจสุดๆเลยอะถึงตอนนี้ฝนจะยังตกไม่หนัก แต่พยากรณ์อากาศอะวันนี้มันคือวันฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์และมีโอกาสเกิดพายุด้วยนะ
Thank you
เราก็เลยเปลี่ยนแผนมาลงที่ Kamikochi เลย
โอ้ย หนาว
plan ตอนนี้คืออะไรอะเหรอ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ไปถึง Mountain Hut ที่ยอดเขาโชกาตาเกะให้เร็วที่สุดนั่นแหละ
สามร้อยเมตร ไปสะพานกัปปะ เดี๋ยวแปดโมงร้านข้าวเปิดค่อยกินข้าวนะ
เอาจริงๆป่ะ ต่อให้วันนี้สภาพอากาศมันจะเลวร้ายยังไงอะเราก็ยังรู้สึกว่าที่นี่มันสวยสมคำล่ำลือจริงๆว่ะ จะพูดยังไงดีอะที่คนเขาชอบบอกกันว่าวิวที่เนี่ยมันเหมือนภาพวาดอะไม่มีอะไรเกินจริงเลยนะ อากาศก็โคตรดี ขอเวลาเราชื่นชมความสวยงามสักนิดนึง เพราะเรารู้ว่าหลังจากเนี้ยเขาเล่นเราแน่
Is it rain? Is it rain? Is it rain that you live in? Is it rain? Is it rain? Is it rain that you live in?
ถ้าสังเกตดีๆอะตั้งแต่ก่อนขึ้นรถบัส สีหน้าเราอะกังวลเรื่องสภาพอากาศมากเลยนะ แต่พอมาถึงที่จริงๆอะความกังวลมันหายไปหมดเลยอะยังไงซะเราก็จะพิชิตยอดเขาโชกาตาเกะให้ได้ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเนี้ย ก็ค่อยๆแก้ ค่อยๆหาทางกันไปแล้วกัน มา ลุยเลย
โทคุซาวะ เมียวจิน โก้
รู้จัก Kamikochi ไปถึงยอดเขาโชกาทาเกะที่เราเดินอยู่เนี้ยระยะทางรวมมันประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรนะ ใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ปกติคนที่เขาเดินรูทนี้กันน่ะ ถ้าจะให้เดินสบายๆอ่ะเขาจะนอนกันที่โทคุซาวะหรือว่าโยโคโอะที่เป็นจุดเดินขึ้นเขากันก่อนคืนหนึ่งนะ แล้วค่อยขึ้นยอดกันวันรุ่งขึ้น แต่เราอ่ะจะรวบทั้งหมดเนี้ยให้อยู่ภายในวันเดียว แล้วทำไมเราต้องดันทุลังขนาดนั้นด้วย เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟัง ตอนนี้ถึงเมียวจินละ ขอกินข้าวก่อนละกัน หิวชิบหาย
ใช่ไหม ใช่เมียวจินไหม
เกือบชั่วโมงอยู่แล้วเนี่ย
ร้านอาหารเหรอ ข้าวหน้าเนื้อเหรอ
ตอนนี้ธรรมชาติเขาเริ่มทำการแสดงแล้ว น่าน้อยใจเหมือนกันนะ ใครมา Kamikochi อ่ะ แค่ก้าวขาลงจากรถอ่ะ ก็เห็นวิวอลังการกันแล้ว แล้วดูที่เราเจอดิ
ไม่ใช่ใส่แล้วหยุดนะมึง
ไม่หยุดง่ายๆหรอกค่ะ
เป้าหมายต่อไปโทคุซาวะ สี่สิบห้านาทีใช่ไหม
ในแมปบอกว่าสี่สิบห้า
สามโลเหรอ
สามโลกับอีก สามจุดสี่มั้ง สามจุดสองประมาณนี้
สามจุดสี่โล โทคุซาวะ โก้
คลิปนี้น่าจะเป็น Kamikochi เวอร์ชันสภาพอากาศเลวร้ายที่สุดที่มีอยู่ใน YouTube แล้วก็ได้นะ เอาจริงๆอ่ะเรา walk in เข้าโรงแรมที่โทคุซาวะแล้วตัดจบทริปเลยก็ได้นะ แต่มันดูใจมดไปหน่อยวะ เราอยากจะสู้ให้ถึงที่สุดก่อน โอเคเราติดค้างเรื่องทำไมต้องรวบเดินภายในวันเดียวไว้นะ เหตุผลน่ะ หนึ่ง คือโรงแรมที่ Kamikochi เนี่ยมันแพงมาก เฉลี่ยหัวละ สามพันห้าร้อย บาท สองคน เจ็ดพัน ถ้ารวมฮัทข้างบนยอดเขาอีกหนึ่งคืนก็อีก เจ็ดพัน รวมแล้ว หมื่นสี่พัน เลยนะ นั่นแหละ เรางก รวบเหลือวันเดียวแม่งเลย สอง ทริปเนี้ยเรามีเวลาที่ญี่ปุ่นแค่ห้าวันนะ เราอยากมีวันเหลือเพิ่มไว้ทำอย่างอื่นด้วย สาม เราไม่ใช่คนแรกแน่ๆที่กำลังเดินรูทนี้ภายในวันเดียว เราเห็นฝรั่งเดินกันเยอะแยะ เราคิดว่าถ้าเขาทำได้อะเราก็ต้องทำได้ดิวะ เหตุผลหลักๆก็คือข้อแรกอะแหละ แต่ตอนนี้ต้องรีบหน่อยแล้ว ฝนแม่งเริ่มหนักข้อขึ้นทุกที เท่าที่เห็นนะมีแต่คนเดินสวนเรากลับไปที่ Kamikochi นะ เราเหมือนคนบ้าสองคนนะที่กำลังเดินถลำลึกเข้าไปเรื่อยๆ
Good morning.
ดูดีตรงจุดถ่ายรูป จุดชมวิว Japan Alps ไม่มีคนเลยเอ้ย มีว่ะ
มันทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ลุงนั่นแหละมาทำอะไรตรงนี้ กลับบ้านไปลุง
อืม ลิงอะชิล แต่เราอะไม่ชิลแล้วนะ อย่ามัวแต่ตลกรีบไป เดินต่อมาอีกนิดเดียวก็ถึงโทคุซาวะแล้วอะเราอยากถามทุกคนที่ดูอยู่ ถ้าทุกคนเป็นเราตอนนี้จะตัดสินใจยังไง ทั้งๆที่รู้ว่าเดินขึ้นเขาไปก็เหนื่อยฟรี โอกาสเห็นวิวก็เป็นศูนย์ แล้วฝนก็น่าจะตกหนักขึ้นอีก จะไปต่อหรือพอแค่นี้ แค่จ่ายเงินเพิ่มไปก็จบ ที่พักก็อยู่ข้างหลังเรานี่แหละ แต่สำหรับเราอะ ยังไงยังไงเราก็จะไป เราอะตัดใจเรื่องวิวตั้งแต่ก้าวเท้าลงรถบัสมาแล้ว สิ่งที่เราอยากเห็นตอนนี้ คือภาพของตัวเองอะเอาชนะทั้งร่างกาย แล้วก็จิตใจตัวเองอีกครั้ง
放射で密林を片っ端から壊す愛の基本形。そっと明日も綺麗に分かり始めた。
こんにちは。
ก่อนอื่นใดเลยอ่ะขอเพิ่มไอเทมกระดิ่งไล่หมีสักอันหนึ่งนะ แล้วก็ทบทวน plan กันอีกที ตอนแรกอ่ะเราจะเดินไปขึ้นทางโยโคโอะใช่ปะ
Go to five hours.
Yeah, I find like that. This way or this way?
Plus
Mm,
fifty minutes.
mm. It takes almost five hour, I guess.
ไปฝั่งโทคุซาวะนี่แหละ
เหนื่อยให้มันจบจบ
เขาบอกว่าถ้าเดินไปโยโคโอะมันบวกห้าสิบนาที แต่ว่าทางขึ้นชันน้อยกว่า
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความสาหัสที่เราเตรียมตัวเตรียมใจกันมาแล้วนะ และหลังจากนี้จะไม่มีทางให้หันหลังกลับอีกแล้ว ต้องไปให้ถึงเท่านั้น
ของจริงเริ่มต้นขึ้นแล้วนะอ้วน ไปนำไป
อุ้ย
อี พี หน้าเมื่อฝนถูกอัปเกรดเป็นพายุ ทางเดินกลายเป็นทางน้ำ บททดสอบอีกครั้งจากธรรมชาติ และอีเมลเตือนภัยจาก Mountain Hut
แม่งไม่จบ
รู้ไหม
plan เดียวที่เหลืออยู่คือต้องใส่เกียร์หมาและมุ่งหน้าไปให้ถึง
ไม่สองร้อยเมตรเองเหรอวะ
แล้วเจอกัน อี พี หน้า ฝ่าพายุพิชิต Japan Alps